สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผม
ครับวันนี้หัวข้อของเรานะครับก็เกี่ยวกับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็เอาจริงๆอยู่กับทีมมานาน แล้วก็
อืม
มีผลงานที่เราก็เห็นฝีไม้ลายมืออยู่แล้ว
อืม
นั่นคือดาบิด เดเคอา แต่ว่าด้วยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ใช่
นะครับล่าสุดนี่ก็เปลี่ยนมาใช้ กุนซืออย่างเอริกเทนฮากที่ชื่นชอบผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าดี
แล้วนัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-4 เนี่ยมันมีความผิดพลาดของ DKR เกิดขึ้นทั้งลูกแรกที่เซฟพลาด แล้วลูกที่ 2 ที่พยายามขึ้นบอลสั้น ป้ายบอลให้คริสเตียนเอริกเซนแต่โดนตัดไปแล้วก็เสียประตู วันนี้เลยมีบทวิเคราะห์มาฝากนะครับจากสื่อดังสกายสปอร์ตว่า DKR จะปรับตัวเข้ากับระบบของเอริกเทนฮากได้หรือเปล่า หรือแมนยูอาจจะต้อง move on ไปหาผู้รักษาประตูคนอื่น
น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนครับ เริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับเติมความสดชื่นก่อนครับคุณแอ๊กนี่
ครับ
เปิดขวดใหม่เลย
ขอคำว่า DK ฮาก
เดเคฮาร์ดนะ
เดเคฮา
เอามาปนกันซะแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็ฝาก K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยครับ บริการทุกระดับประทับใจ
ครับ
อย่าลืมโหลดแอป K Plus เอามาใช้งานกันได้ ก็เปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เลยครับที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของเรา เครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับนี่เครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น HyperMax Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกม เพื่อความมันแบบไม่มีสะดุดนะครับ ระบบสำรองไฟคุณภาพสูง เทคโนโลยีรูปแบบคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์ ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้แบบเต็มประสิทธิภาพ เครื่องสำรองไฟแบรนด์
ครับ
Unitech ครับจัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่บานาน่าทั่วประเทศหรือว่าออนไลน์ JIB Lazada Shopee Shop at 24 ก็หาซื้อได้นะครับ Unitech The Power Backup to the Future ครับผม
ครับ
อ่ะเริ่มต้นกันเลยครับ
ครับผมวันนี้เราก็จะนำบทวิเคราะห์จากทาง Sky Sport เป็น เป็นข้อมูลหลัก แต่เดี๋ยวเราก็จะเสริมความเห็นของเราลงไปด้วยนะครับ
อืม
อืม
เริ่มต้นกันที่ข้อแรกก่อนมาดูเรื่องราวของดาวิด เดเคอานะครับว่ามีจุดไหนที่ตอนนี้ดูว่าเขาจะน่ากังวล
อืม
ว่าเอ๊ะจะเข้ากับระบบของเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของแมนยูได้หรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นกันมาในตั้งแต่ pre-season จนมาถึงตอนนี้นะครับ จุดแรกเขาบอกว่า DKR เนี่ยเหมือนตอนนี้เขาก็ยังไม่คุ้นชินกับวิธีการต้องออกบอลจากข้างหลังนะครับเพราะว่าตลอดทั้งอาชีพเขาไม่ได้เล่นในสไตล์แบบนี้นะครับ
อือฮึ
ฟุตบอลของเทนฮากนะครับทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นบอลครองบอลบุก possession ฟุตบอลนะครับซึ่งผู้รักษาประตูเนี่ยถ้าทีมที่เล่นปรัชญาลักษณะนี้จะต้อง เป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้า
อืม
ตัดสินใจในการเล่นจากข้างหลังได้ดีนะครับแต่ดูเหมือนว่า DKR ตลอดอาชีพของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีจุดเด่นในการเล่นสไตล์แบบนี้นะครับสกายสปอร์ตนะครับมีการเทียบสถิตินะครับผู้รักษาประตูที่ออกบอลได้ดีเดี๋ยวเราให้ดูสถิติตัวนี้นะ ลองนำไปเทียบกับตัวท็อปเลยที่ขึ้นชื่อว่าเล่นบอลสไตล์ด้วยเท้าหรือว่าออกบอลจากแนวหลังได้ดีที่สุด2คนก็คือเอเดซอน โมราเอส
อืม
ผ่านบอลสำเร็จ record ในพรีเมียร์ลีกนะครับค่าเฉลี่ยเลยนะ
โอ้โห
84.8%
โอ้โหสูงมาก
โคตรเยอะ
สูงมาก
อาริซงเบเกอร์ 83.7% คือพอกันเลย2คนนี้แต่พอมาตรงถึง
อืม
DKR เป็นค่าเฉลี่ยในพรีเมียร์ลีกเลยนะไม่ใช่แค่ซีซั่นเดียวเลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย
อืม
61.6% เท่านั้น
อื
ส่วนต่างอยู่ที่
ม
20% เลยทีเดียว
ครับ
นะครับตัวเลขตรงนี้สกายสปอร์ตบอกว่ามันแสดงให้เห็นว่าตลอดอาชีพของ DKR เนี่ย มักจะ เน้นเรื่องของการสาดขึ้นหน้าเวลาได้บอลพอสาดขึ้นไปโอกาสสำเร็จมันก็น้อยลง
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแต่มันก็แสดงให้เห็นว่า DKR ไม่ได้คุ้นชินกับเรื่องของการออกบอลจากข้างหลังเลย
ครับผม
อืม
ทำให้น่าสนใจว่าผู้รักษาประตูวัย 31 ย่าง 32 คนนี้เนี่ยจะปรับเข้ากับสไตล์การเล่นของเทนฮากได้ดีแค่ไหน
อืม
คือ ตั้งแต่สมัยแอตมาดริดต้องถามขวัญก่อนนะ
ครับคือ DKR ก็เป็นสายแบบเซฟมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับเรื่องของ
อือฮึ
reflex นะเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนองการเซฟการบินปัดเนี่ย
World Class
เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะแต่ว่าการออกบอลด้วยเท้าเนี่ยคือแต่ละกุนซือที่ DKR เคยร่วมงานด้วยผมว่าที่ผ่านมาเขาก็จะมีการหมุนสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะอย่างเช่น ทีมชาติสเปนเนี่ยนะก็อันนี้ก็คือหนึ่งในปัจจัยที่หลายๆคนถามว่าทำไม DKR ช่วงพีคๆเนี่ยลุยส์เอริเก้ถึงไม่เลือกใช้ทำไมถึงต้องไปใช้อูไนซิโมนของแอตเลติกบิลบานี่แหละครับคือปัจจัยก็คือเรื่องของการออกบอลด้วยเท้า
อือฮึ ส่วนกับสโมสรเนี่ยตอนที่ย้ายจากสเปนมาเล่นในอังกฤษเนี่ยผมว่ากุนซือหลายๆคนที่ร่วมงานกับดาบิด
อืม
DKR
อืม
แท็กติกของเขาก็จะไม่ใช่แบบค่อยๆเซตค่อยๆเซตแบบเอริกเทนฮากด้วยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอันนี้ขึ้นชื่อเรื่องแผน 4-2 ถูกไหมครับ
อ่า
เล่นฟุตบอลค่อนข้างเร็วเป็นบอล direct ประตูจะไม่ต้องมาบิวอัพแบบนี้
อ่า เข้าใจ
หรือต่อจากเฟอร์กี้เป็นใครเดวิดมอยส์
อ่าก็
มอยส์นี่ก็บอล direct จ๋าๆเลย
บอลเปิดขึ้นไป
ถูกไหมต่อจากมอยส์ที่ใคร ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลุยส์ฟันเกา
อืม
อาจจะมีฟันเกาหน่อยที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะใช้บอลกับเท้าเยอะนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโชเซ่มูรินโญ่
อืม
มูรินโญ่ก็ไม่ใช่กุนซือที่แบบค่อยๆเซตบอลอยู่แล้ว
อืม
ก็เป็นบอล direct มาโอเล่กุนน่าโซชา โอเล่กุนน่าโซชา ก็จะไม่ใช่กุนซือประเภทที่แบบมาค่อยๆติกิตะกะครองบอล
อ่า
เพราะโซชาชอบแผน 4-2-3-1
เคาน์เตอร์ด้วย
ใช
ถูกไหมผม่ว่าเนี่ยคือหลักๆเลยก็คือว่า DKR คุ้นกับวิธีการเล่นลักษณะบอล direct มากกว่าบอลกับเท้า
อืม
แทบจะทั้งชีวิตอะ
ตัวเลขออกมาตรงนี้ผมว่าเลยก็ไม่แปลก แต่ผมว่าจะไปตำหนิว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่ผู้รักษาประตูไม่ดีเพราะใช้เท้าไม่ดีมันก็ไม่ใช่เพราะว่าการเซฟเขามีมาตรฐานของเขาอยู่
โอ้ไม่ใช่ครับ ถูกต้อง
อืม เราพูดแค่เรื่องของว่าเรื่องการใช้เท้านะเราจะแยกออกจากเรื่องเซฟนะฮะ
ครับผม อือฮึ
อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะครับก็ Sky Sport ยังเจาะลงไปลึกด้วยว่า
ครับ
มันมีข้อผิดพลาดตรงไหน
อือฮึ
ในตัวของ DKR เนี่ยเขาบอกว่าในบางช็อตเวลาจ่ายบอลเนี่ยนะยังมีการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับ
หากเราย้อนกลับไปครับตั้งแต่ช่วง pre-season เนี่ยมันมีนัดหนึ่งที่กลายเป็นคลิปไวรัล
อ่าฮะ
โดนแชร์ไปใน Twitter ในโลก TikTok นะถูกพูดถึงก็คือจังหวะที่ DKR เนี่ยโยนบอลยาวขึ้นไปข้างหน้าไม่ยอมจ่ายออกข้าง
ครับ
ทั้งที่เพื่อนเนี่ยถ้าเป็นแบบแนวรับเซนเตอร์ก็คือจะถ่างออกไปรอ
อืม
นะยืนรับบอลครับแล้วจังหวะนั้นคือเทนฮากหงุดหงิดเลย
อืม
ตะโกนแบบเหมือนกับต่อว่าเลยทันที
ทำอะไรเนี่ย
นะครับเคสล่าสุดที่เกิดขึ้นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่ปีเตอร์โบสยกตัวอย่างไป DKR เนี่ยตัดสินใจพลาดครับ แบบผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบีบสูงหลายคนแต่ก็จ่ายนะยัดเท้าเอริกเซนตัวประกบเนี่ย 1-2 คนสุดท้ายครับก็โดนฉกบอลไปยิง นะเรื่องนี้ DKR คือยอมรับเลยว่าเขาตัดสินใจพลาดที่จ่ายแบบนั้นขณะที่เทนฮากเนี่ยบอกว่าถ้าเอาตามแผนคือพยายามล่อให้คู่แข่งเนี่ยดัน pressing ขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็อยากจะให้ผ่านบอลยาวไปให้ผู้เล่นที่มีพื้นที่เปิดกว้างด้านบน
อ่า
แต่ DKR เนี่ยตัดสินใจพลาดนะครับพอหลังจากช็อตนั้นเนี่ยก็ทำให้เสียความมั่นใจไปเลยนะก็กลายเป็นว่าไม่กล้าที่จะออกบอลสั้นแล้ว
ใช่
ก็ต้องมาเตะบอลยาวเหมือนเดิมนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จเนี่ยมันก็โหลดน้อยลงมาเหลือแค่
อืมฮึอืมฮึ
57% มันเหมือนกับมันพังครืดไปหมดแล้ว
ใช่
นะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนอกจากการปรับตัวให้ชินกับการเล่นบอลขึ้นมาจากด้านหลังแล้วเนี่ยนะคือต้องมีเซนส์ในการวางบอลด้วยไม่ใช่ว่าจะเตะสเปะสปะคุณจะเปิดไปตรงไหนของสนามก็ได้ไม่ใช่
อ่า ต้องเลือกให้ถูกว่าช็อตเนี้ยต้องให้เด็ดขาดเลยว่าเฮ้ยมันมีตัวปิดหมดแล้วก็ต้องโยนก็ต้องโยนอ่ะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ไปแบบยัดแบบนั้น
อันนี้ขอประสบการณ์แล้วกันผมเนี่ยอยู่กับการที่
อืมฮึ
บาร์ซ่าใช้งานผู้รักษาประตูในลักษณะเล่นบอลกับเท้ามาทุกยุคทุกสมัยเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ผมเริ่มดูบอลเนี่ย ก็เจออาจจะเป็นปินโต้ตอนนั้นมีช่วงหนึ่งนะแล้วก็ต่อด้วยวิกตอร์บอลเดสนะมาถึงคลาวดิโอบราโวแล้วก็มาที่มาร์คอังเดแทสเตเกน
อืม อือฮึ
แบบเดียวกันเลยครับวิธีเล่นกันแบบเดียวนะใช้เท้าแล้วคือการที่สกายสปอร์ตจี้ให้เห็นเนี่ยคือ
ใช้เท้า
โดยเฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกผมว่าเวลาทีมใหญ่เจอกับคู่แข่งที่เป็นรองกว่าเขาจะใช้วิธีการ press หนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกบอลจากผู้รักษาประตูจะมีส่วนสำคัญเพื่อปลดล็อกพื้นที่ให้กับเพื่อน ถ้าเกิดว่าคุณบีบแล้วคู่แข่งเนี่ยผมอยากให้ไปดูเกมนัดแรก ของบาร์ซ่าที่เจอกับราโยเนี่ยโดน press สูงเหมือนกันนะแทเซเกนคือเลี้ยงบอลพาบอลเลี้ยงออกมานอกกรอบตัวเองเลยนะนอกกรอบประตูเพื่อพยายามให้คู่แข่งเข้ามาบีบ
อืม
อืม
แล้วจะได้หาช่องเปิดให้กับเพื่อนได้อันนี้คือจุดที่
อืม
DKR เขาก็ยอมรับเองว่าเขาตัดสินใจพลาดมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ถนัดไง
อืม
มันเป็นเรื่องของสไตล์ด้วย
อืม
นะถามว่าผู้รักษาประตูจะต้องใช้เท้าเป๊ะๆแบบนี้ทุกคนไหมก็ไม่เสมอไปเพราะว่าอย่างกุนซือบางแท็กติกเขาไม่ได้แบบบิวอัพจ๋าขนาดนี้
อืม
ซิมิโอเน่ผมนึกถึงแยนโอบักที่โคตรเหนียวเลยแต่เขาไม่จำเป็นต้องมาต่อบอลจากข้างหลัง
ยันโอบลัก
ทำไม่ได้ด้วย
ก็อยู่ถูกทีมแล้วคือผมว่า
ใช่
ใช่
ต้องอยู่ให้ถูกแท็กติกอ่ะ
ต้องเป็นสไตล์แบบบอล direct หน่อยถ้าว่ากันตามตรงที่นี้ครับจุดที่น่าสนใจคือ
อ่า
สมมุติ ถ้าเกิดไปต่อไม่ได้ถ้าดาบิด
ไปต่อไม่ได้
DKR ปรับตัวเข้ากับสไตล์ของเอริกเทนฮากไม่ได้จะทำยังไงมันมีกรณีศึกษาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเองอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์เหมือนกันก็คือเคสของแมนซิตี้ที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเลือกที่จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูเลยนะครับ
อืม
เป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเขาก็มีปรัชญาไม่ต่างกับเอริกเทนฮากนะครับคือการครองบอลบุกใส่คู่ต่อสู้เน้นการครองบอลเอาไว้ก่อนทำให้ผู้รักษาประตูที่เป็นสายเซฟ
อืม
แต่ไม่ใช่สายออกบอลอย่างโจฮาร์ตเนี่ยทันกับเป๊ปนะมี pre-season ด้วยกันแต่พอเป๊ปเห็นแล้วว่าการใช้เท้าของโจฮาร์ตมันไม่ได้มันไม่น่าจะเหมาะกับการขึ้นเกมของแมนซิตี้เขาก็ไม่รอช้าครับก็เลือกปล่อยโจฮาร์ตแล้วก็ไปเอาคลาวดิโอบราโวมานะเซ็นมาจากบาร์เซโลนาแต่บราโวเนี่ยตอนที่มาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับเปลี่ยนลีกและสไตล์ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
อืม อ่า
ขนาด basic ใช้เท้าดีๆแต่ว่าพอมันเปลี่ยนสไตล์การเล่นแล้วด้วยสรีระด้วยที่บราโวก็ไม่ใช่คนตัวสูงกับแมนซิตี้ก็เลยอาจจะยังไม่ปังสุดท้ายก็
อืม
ปีต่อมาแมนซิตี้ต้องไปซื้อโกคนใหม่มาอีกคนนึงก็คือเอเดซอนโมราเอสซื้อมาจากลีกโปรตุเกสแล้วเอเดซอนเนี่ยโอ้โหมันครบว่ะ
อ่า
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เพราะว่าเซฟก็ดีแล้ว basic การใช้เท้าตัวเลขไม่เคยโกหกใคร
อืม
สูสีกับอาริซงเบเกอร์เลยบราซิลเหมือนกันด้วย2คนนี้
ครับ
นะครับกลายเป็นคลิกเลยซึ่งน่าสนใจครับว่าถ้ามันเป็นเช่นนั้นเอริกเทนฮากจะทำแบบเป๊ปกวาร์ดิโอลาไหมที่เลือกเปลี่ยนผู้รักษาประตูไปเลยซึ่ง
อืม
ผมว่าจุดนี้มองข้ามไม่ได้จริงๆนะคือถ้าคุณต้องการให้โค้ชเขาสามารถเล่นฟุตบอลในแบบที่โค้ชอยากจะเล่นได้
อืม
จริงๆผมว่าไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูด้วย
ครับ
คุณดูเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเขาลงทุนกับประตูแล้วก็ back four รวมกันเนี่ย เกือบ250 ล้านปอนด์นะ
อืม
แบ็กซ้ายตอนนั้นไปซื้อใครเบนชาแมงเมนดี้มา
อืม
กองหลังซื้อจอห์นสโตนมาซื้อพวกแอเมริกลาปอกแล้วแบ็กขวามีคลายวอลเกอร์ถูกไหมก็จะเห็นเลยว่าเป๊ปเขาสร้างทีมในแบบที่ back four ของเขา basic การใช้เท้าดีทุกคน
อืม
แล้วก็เอาผู้รักษาประตูมาอีกคนเนี่ยถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนให้ทีมเล่นจากแบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยบางทีเปลี่ยนโค้ชคนเดียวมันไม่ได้หรอกคุณสมบัตินักเตะสไตล์การเล่น
นะ ต้องให้เข้าด้วย
มันต้องเข้ากับแผนด้วยซึ่งจากที่ดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากเนี่ยผู้รักษาประตูถ้าเราไม่นับเรื่องเซฟนะเอาการใช้เท้าอย่างเดียวก็ต้องยอมรับตามตรงว่า DKR อาจจะไม่ถนัดตรงนั้นแล้วเอาจริงๆผมว่า
อืม
มันอาจจะไม่ใช่แค่ประตูไงอย่างกองหลังเนี่ยผมว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เราก็ยังไม่รู้ว่าระยะยาวถ้าเล่นกับระบบต่อบอลต่อบอลแบบนี้ไปเรื่อยๆจะเป็นยังไงถูกไหมครับลีซานโดมาร์ติเนสอาจจะ
อืม
basic การใช้เท้าดีมากซึ่งตามแบบฉบับนักเตะลาตินอเมริกาแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องส่วนสูงซึ่งก็ต้องปรับตัวกันไปผมว่าจุดนี้ถ้าเกิดอยากจะคาดหวังให้แมนยู
อืม
บิวอัพเกมจากแดนหลังให้เนียนๆได้เนี่ยผมว่าเผลอๆแก้ประตูไม่จบนะ
อืม
กองหลังก็เหมือนกัน
ต้องมีส่วนด้วย
แล้วกองกลางตัวรับด้วยเขาถึงอยากได้เฟรงกี้เดยองไง
อืม
ถูกไหม
คือ ตรงจุดนี้เนี่ยนะคือจะบอกว่าเปลี่ยนแล้วมันจะเห็นความแตกต่างเลยหรือเปล่า
อืม
ผมว่ามันต้องเข้าใจร่วมกัน
อืม
คือถ้าคุณเปลี่ยนผู้รักษาประตูแต่กองหลังก็ไม่มีทักษะที่จะพาบอล
อืม
ขึ้นข้างหน้าได้
อือฮึ
ถูกไหมถ้าเซนเตอร์หรือมิดฟิลด์ตัวกลางของคุณเนี่ยก็เป็นแบบสายตัดบอลต่อให้ผู้รักษาประตูจ่ายบอลไปให้คุณแล้วทำไงต่อ
เข้าใจ อือฮึ
คุณก็แค่ยืนเฉยๆแล้วให้รอคู่แข่งมาบีบแค่นั้นเองมันไปต่อไม่ได้นะมันต้อง link up กันด้วยทุกส่วนด้วย
ผมเปรียบเทียบ เชลซีตอนไปซื้อเกป้ามา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีบางช่วงที่พวกกองหลังใช้เท้าดีอย่างดาวิดลุยหรือดิเกอร์เจ็บบางทีต้องใช้เป็นพวกซูม่าใช้เป็นพวกคริสเซนเซนพวกเนี้ย
อืม
พอไม่ได้ basic การใช้เท้าดีมากแต่ต่อให้ผู้รักษาประตู basic การใช้เท้าดีอ่ะ การขึ้นเกมมันก็ไม่ได้ง่ายไงผมถึงบอกว่าการขึ้นเกมจากแดนหลังถ้าต้องการให้มันเนียนหมดนะมันต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายนะทั้งโกทั้งกองหลังทั้งกองกลางตัวรับ
อืม ใช่ คือผมลองเปิดสถิติเนี่ยนะย้อนไปดูตอนที่เอริกเทนฮากคุมอาแจ็ก ตัวหลักตอนนั้นน่ะเขาใช้เป็นอันเดโอนาน่า
ใช่
ซึ่งโอนาน่าคือผมมาตามดูนะเขาก็ไม่ใช่ว่าออกบอลจากเท้าแบบฉมังขนาดนั้นนะแต่ด้วยโครงสร้างของเพื่อนอ่ะเขาเข้าใจ
อือฮึ คุณมีดาเลบรินไง
ใช่
ดาเลบรินเนี่ย basic การใช้เท้าดี
ใช่ถูกต้องคือมันต้องดีด้วยกันทั้งกองหลังทั้งประตูอ่ะ
เพียงแต่ตอนนี้ภาพที่มันเห็นชัดอ่ะมันเป็นประตูก่อน
อืม
คนจะเล่นประเด็นกับประตูเยอะเป็นพิเศษก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมพ่อแน็ก
ถูกต้อง ใช่ครับอ่ะทีนี้ เรากำลังจะมองว่ามีโอกาสที่ อาจจะเป็นซัมเมอร์นี้เลย หรือจะเป็นซัมเมอร์หน้าก็ตามเพราะว่าเราต้องลงลึกไปที่สัญญาของ DKR ก่อนว่าผมถามกันตัวหน้ามา DKR เหลือสัญญา 1+1 ก็คือมี
อือฮึ
option ในการต่อได้ถ้าไม่ work จริงๆ
ครับ
มีความเป็นไปได้สูงว่าปีหน้าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม อย่างช้าปีหน้าก็คือต่อสัญญาเพิ่มมาอีกปีหนึ่งแล้วก็ขาย
อืม
แล้วก็ซื้อคนที่แบบตอบโจทย์เข้ามาเลยในปีหน้า
ครับ
นะแต่ว่าถ้าพูดถึงในซัมเมอร์นี้ก่อนงานที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะทำถ้าดูจากตามข่าวล่าสุด คืออย่างน้อย พวกเขาอาจจะพยายามหา backup ก่อน
อืม
จะเอามากดดันเลยไหมหรือเอามาแค่รอสำรอง
อืมอืม
DKR ก็ไม่ทราบ แต่ว่า 2 คนที่มีข่าวนะครับ ก็คือแยนซอมเมอร์
ครับ
นะครับผู้รักษาประตูของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตรวมไปถึงอีกคนนึงครับอาสเมียเบโกวิชผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันที่ก็คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานนะครับทั้งคู่มีรายงานนะอย่างสวิตเซอร์แลนด์สื่อสวิตเซอร์แลนด์อย่างบริกเนี่ยก็บอกว่าแมนยูสนจริงนะอยากได้
อืม
ตัวของ ยานซอมเมอร์แต่ว่ายานซอมเมอร์เนี่ยจริงๆ
อืม
ถ้าลงไปดูสถิติการผ่านบอลอยู่ที่ 70-80%นั่นแปลว่าก็น่าจะพอมีทักษะในการผ่านบอลจากข้างหลังในระดับหนึ่งเลยนะ
อืม
อืม
แต่ติดปัญหาที่เจ้าตัวอยากจะติดทีมชาติชัวร์ๆไปด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีในศึกบอลโลกที่จะถึงในช่วงกลางปีนี้ ก็เลยไม่อยากที่จะมาเสี่ยงนะอันนี้คือความคิดเจ้าตัวนะไม่อยากจะมาเสี่ยงนั่งสำรองที่แมนยู
อืม ครับ
นะหรือผมว่าอาจจะเปลี่ยนแต่แมนยูจะต้องแบบการันตีหน่อยว่าเฮ้ยคุณจะได้เบียดแบบจริงจัง
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าแมนยูมองยังไง ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีข่าวล่าสุดก็คืออัสเมียเบโกวิชนะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานจากเทเลกราฟด้วยก็เป็นสื่อดัง ก็บอกว่า เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนยูพิจารณานะสองคนนี้เราลองมาแสดงความเห็นหน่อยว่า ถ้าเกิดซื้อซัมเมอร์นี้เลยเอาสักคนหนึ่งจากสองคนนี้ คิดว่า work ไหม
เบโกวิชไม่ตอบโจทย์แน่นอนครับ <laughs> เพราะว่า
อืม
ไม่ต่างจาก DKR นะ
ผมดูเขาตั้งแต่สมัยสโต๊ก ปอร์ตสมัต
อืม
แล้วก็มาอยู่กับเชลซีเป็นมือสองตีโบกุ๊กตัว เบโกวิชเป็นประตูที่สูงมากลูกกลางอากาศจะค่อนข้างดีนะครับสูงเกือบ2 เมตรเลยแต่
ครับ
การใช้เท้าผมว่าก็ไม่ได้ดีไปกว่าดาบิด DKR ครับ
อืม
แกเป็นคนที่เน้นเก็บกลางอากาศกับเน้นเซฟปฏิกิริยาเร็วแต่การใช้เท้าไม่ได้ดีขนาดนั้นผมว่าเบโกวิชถ้าได้มาเต็มที่ก็มือสอง แต่จะไปถึงขั้นไปเบียด DKR ผมว่าค่อนข้างยาก
อืม
แต่ยานซอมเมอร์เนี่ยเขาให้เหตุผลเรื่องเกี่ยวกับทีมชาติเป็นหลักถูกไหม
อืมครับคือผม <laughs> ที่เปิดดูนี่ไม่ใช่ว่าเล่นโซเชียลหรือว่าเล่นอะไร
อืม ข้อมูล
เปิดหาข้อมูลเพิ่มเติมคือผมกำลังพยายามว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยไม่ได้รายชื่อตามที่
อืมฮึ
สื่อเขาหยิบยกมาเนี่ยนะอย่างซัมเมอร์อย่างเบโควิชเนี่ยมันพอจะมีใครที่จับต้องได้ แล้วน่าจะเหมาะกับสไตล์ของเทนฮากคือการออกบอลจากด้านหลัง
อือฮึ
นะผมก็พยายามมองไปที่ผู้รักษาประตูที่เป็นสเปนอ่ะเพราะว่าสเปนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันปั้นโกที่ใช้บอลด้วยเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง
แต่ไม่ทุกคนนะเพราะ DKR ก็สเปน
ไม่ทุกคน ใช่คือผมมาเปิดดูเนี่ยนะคือคนที่แบบขึ้นมาแบบเบอร์หนึ่งของ ranking ในตอนนี้นะ คือรายา
ของเบรนท์ฟอร์ด
ของเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละ
ของเบรนท์ฟอร์ด
รายาของเบรนท์ฟอร์ดคือเขามีสถิติการเปิดบอลเนี่ยนะคือผมมาเปิดดู 80% อ่ะ
แต่ค่าตัวไม่ถูกครับ เพราะว่านี่คือเบอร์หนึ่งของทางเบรนท์ฟอร์ดเขาตอนนี้เป็นเบอร์
อืม
ใช่
หนึ่งอยู่
อืมอืม
แล้วรองลงมาคือซานเชสครับ โรเบิร์ตซานเชส
ของไบรตัน
ของไบรตัน
ซึ่งไบรตันก็เป็นทีมที่เล่นบอลจากข้างหลังเหมือนกัน
ใช่
แล้วสองคนคือสเปนทั้งคู่
อืม
แล้วหลุยส์เอริเก้เรียกมาติดทีมชาติทั้งคู่
เออ
เนี่ยคือมันทำให้เห็นว่าอันนี้คือ
อ่า
พูดชื่อคือไม่ได้มีข่าวหรอกนะจะบอกไม่ได้มีข่าวแต่ว่าพยายามดูสถิติว่าเอ้ยถ้ามันแบบ
ครับ
ต้องเปลี่ยนขึ้นมาจริงๆแล้วใครมันพอจะตอบโจทย์ได้บ้างเพราะว่าอย่างที่เราพูดชื่อซอมเมอร์
อืม ครับ
เบโกวิชอ่ะมันยังไม่ใช่สไตล์ที่ตามหาไง
เข้าใจ
อันนี้เป็นสถิติโหดมากนะของอย่างของราย่าเนี่ย 85% นะ การเปิดบอลแม่นยำเนี่ยนะแล้วก็อย่างของซานเชสเนี่ยผมมาดูประมาณ 70 เศษ
อือฮึ
ประมาณนั้น
ก็ต้องดูว่าแมนยูจะกล้าลงทุนเพิ่มไหม
อืม
กับประตูคือผมว่ามีโอกาสได้แหละสักคนหนึ่งแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าคนที่เอามาจะเอามาเป็นแบบมือสองมาแข่งขัน
อืม อืม
หรือเป็นมือหนึ่งเลย
นั่นสิ คือจะหมดความไว้เนื้อเชื่อใจในตัว DKR เลยไหม
ถ้าถามในมุมผมผมรู้สึกว่า แมนยูมีหลายงานที่ต้องแก้
อืม
ในซัมเมอร์นี้กองกลางก็ต้องแก้ถูกไหมแบ็คขวามีข่าวกับพวกเซจินโยเดสโทมัสโมนิเย่แนว
อืม กองกลางอีก
รุกก็มีข่าวกับหลายตัวเพียบเลย
กองหน้าอีก กองหน้าอีกถ้าเกิดว่าโรนัลโดเนี่ยอนาคตไม่รู้ยังไงขายก็ต้องซื้อมาแทนอีก
ผมว่ามันจะคือถ้าเกิดถามว่าในช่วง2อาทิตย์จะปิดสัก
เออ
3-4 ดีลได้ไหมมันพอมีความเป็นไปได้แต่จะถึงขั้นที่แบบ เป็นดีลระดับเป็นตัวจริงทุกดีลเลยเนี่ย
อาจจะ
ยาก
ผมว่า
ยาก
มันท้ายตลาดแล้วเนาะมันยาก
มันจะค่อนข้างยาก มันท้ายตลาดไปหน่อยท้ายที่สุดผมว่า มันอาจจะต้องแบบเดินคนละครึ่งทาง
อืม
คือเข้าใจไอเดียของเอริกเทนฮากและผมสนับสนุนนะกับการที่ควรจะให้เวลาเทนฮากแต่ผมว่าฟุตบอลในแบบของเทนฮาก ผมว่าการบิวอัพค่อยๆเซตเกมสวยๆจากแดนหลังเข้ามาของแมนยูเนี่ยแก้ไม่จบใน1ปี
มันต้องใช้เวลา
ผมว่าต้องซื้อซัมเมอร์หน้าหรือมกราคมเพิ่มเติมหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าในเมื่อขุมกำลังของแมนยูเนี่ย อาจจะยังไม่ได้เหมาะกับสไตล์ตรงนี้ครบทุกคน อย่าง DKR นี่เห็นชัดกองหลังเราก็เห็นชัดว่าก็ไม่ได้แบบ basic การใช้เท้าดีอาจจะมีลีซันโดแต่ก็ตัวเล็กไปนิดนึงผมว่าบางทีถ้าเทนฮากอยากทำผลงานให้มันดีด้วยได้ก็อาจจะต้อง ลดรูปแบบการเล่นของตัวเองมานิดนึง
อืม
ต้องปรับให้เข้ากับนักเตะด้วย
adjust หน่อย adjust
ยิ่งกองกลางไม่ได้เฟรงกี้เดยองเนี่ย
อืม
คือในข่าวแต่ละคนนะเดยองเป็นคนที่เข้าสเปคที่สุดเลยในการขึ้นเกมเพราะว่ามันแกะ
อืม
pressing เก่งมากเฟรงกี้เดยองเพราะฉะนั้นถ้าเดยองไม่ได้ประตูยังใช้
อืม
DKR อยู่แล้วก็แผง back four ก็ยังไม่ได้ basic เท้าแน่นเท่ากับที่เป๊ปเปลี่ยนโฉมแมนซิตี้
อืม
ผมว่าก็ต้องแบบไม่ possession 100% แล้วจากตอนแรก ถ้าเป็นคะแนนเต็ม10 volume ความเข้มข้นในการครองบอลเต็ม10ตอนแรก10เต็มมันอาจจะต้องลดลงมาเหลือสัก7เหลือ8หรือว่าบางจังหวะก็ต้องเล่นแบบ
อืม
direct บ้างเพราะว่าถ้าเกิดไปฝืน
แล้ว อืม
เล่นระบบเดิมแต่นักเตะไม่เอื้อกับแผนการเล่นนั้นๆน่ะเดี๋ยวมันก็จะมีความผิดพลาดรายบุคคลเกิดขึ้นเหมือนเกมเบรนท์ฟอร์ดอีก
แล้วผมว่ามันจะเป็นบทพิสูจน์ของตัวเทนฮากเองด้วยนะคือเอาจริงๆอ่ะถามว่ากุนซือที่มี
ใช่
ความเป็นตัวตนของตัวเองอ่ะดีไหม
อืม
มันก็ดีแหละแต่ว่าในเมื่อ
ครับ
วัตถุดิบที่คุณมีอยู่ในตอนนี้มันยังไม่เอื้อต่อ อาหารที่คุณอยากจะทำ
อ่าใช่ใช่
คุณก็ต้องปรับ
อืม
คุณก็ต้องแก้มีอะไรใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอระยะเวลานะมันมีมากยิ่งขึ้นสามารถเสริมทัพเพิ่มเติมมากได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยคุณก็ค่อยปรับทีละจุดทีละจุดไป
ก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่า ในอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกสงสารเทนฮากเหมือนกันนะที่ว่ามาแล้วมันมาเจองานที่โคตรหิน
เออ
หินจริงหินจริง
ที่แบบผมรู้สึกว่าต่อให้เอาใครมาคุมถ้าเกิดมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ถ้าแล้วก็แบบสมมติการซื้อขายมันก็ยังไม่ได้ตามเป้าอ่ะผมยกตัวอย่างต่อให้เป๊ปเปลี่ยนเทนฮากเป็นเป๊ปอ่ะ
อืม
แต่สมมติการซื้อขายมันก็ยังไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการทั้งหมดอ่ะก็เจอปัญหาแบบนี้แน่นอน
อืม
ใช่
100%
คือดีลที่ request เราได้มาจริงๆก็คือแค่2คนแล้วเป็นแนวรับกับมาลาเซีย
ลีซันโด แล้วก็มีคริสเตียนเอริกเซน
แต่เอริกเซนก็เราก็ไม่ได้โอ้โหไม่ได้ว้าวกับดีลนี้มากนะส่วนเราคือมันมีสื่อที่บางสื่อเขาทำไว้ถ้าสมมติว่าเทนฮากได้ตอนนี้จนถึงตอนนี้ได้เป้าหมายที่เขาอยากได้ครบทุกตำแหน่ง
อือฮึ
โอ้ผมว่าทีมเขา run ได้ยาวๆกองกลางเฟรงกี้เดยองปีกเป็นใครอ่ะเป็นแอนโทนี
อืม
นะ มี ผู้รักษาประตูยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายได้มาลาเซีย ลิซานโดอยากจะบอกว่าข้อขอให้แบบดูยาวๆไปก่อน
ดูยาวๆยังไม่อยากรีบตัดสิน
ใช่ยังไม่รู้ว่าระยะยาวเขาจะเป็นยังไงหรือใครจะไปรู้อาจจะโดนปรับบทบาทไปเล่นกองกลางเหมือนอย่างที่เราคุยกันก็ได้
ก็เป็นไปได้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวติดตามดูนะโดยเฉพาะอนาคตของ DKI ที่กาโตน่าให้ข้อมูลมาสัญญาถึงปี 2023 มีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก1ปีแต่ถ้าเกิดว่าสมมติ
ครับ
จะเปลี่ยนขึ้นมาจริงๆเนี่ย ปีหน้า DKI อาจจะไม่ต่อสัญญา
ก็มีโอกาส
อืม
ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ผมฝากสั้นๆอีกอย่างหนึ่ง ปีแรกที่เป๊ปกวาร์ดิโอลามาคุมแมนซิตี้อ่ะเขาก็อยากจะเล่นสไตล์นี้นะแต่ว่านักเตะยังไม่ได้เอื้อ
อืม อ่า
100% มันก็จะมีแบบความผิดพลาดเกิดขึ้นเสียประตูง่ายๆ
อืม
จนแบบช่วงท้ายฤดูกาลต้องลุ้น top four นะแต่ก็จบได้สำเร็จแต่ปีต่อมาพอเป๊ปได้ซื้อจริงๆจังๆเข้าแผน
อืม
รันเลย
100% มัน run เลย
ได้แชมป์เลยนะ
อืม
แชมป์เลยผมไม่ได้บอกว่าเทนฮากถ้าได้ครบจะเป็นแชมป์นะแต่ผมใช้คำว่าวิธีการเล่นของเขามันจะตรงกับไอเดียเขามากกว่านี้
อืม
พอแต่ตรงแล้วจะไปถึงเป้าหมายไหมไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะ ราบรื่นหรืออะไรสวยงามกว่าที่เราเห็นนะเอาง่ายๆตอนนี้มันยังไม่ได้สวยงามมันยังดู
อืม
ใช่ใช่ใช่
ขรุขระ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อนะครับนี่คือเจาะประเด็นในวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกัน
อ่า ครับผม
อือฮึ
ครับ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจแล้วก็เครื่องสำรองไฟครับนี่ของเซอร์คอนนะครับเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech ครับรุ่น HyperMax Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกมระบบสำรองไฟคุณภาพสูงครับเทคโนโลยีรูปแบบคลื่นบริสุทธิ์ pure sine wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้แบบเต็มประสิทธิภาพเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้ที่ร้าน Banana ทั่วประเทศหรือว่าออนไลน์ครับ JIB Lazada Shopee Shop at 24 Unitech The Power Backup to the Future ครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เรา 3 คนแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด